สวัสดีครับพี่หมี100โลนะครับสวัสดี creator ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับผมมาขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับเพื่อนช่วงนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ inbox ผมทักมาเยอะมากๆแล้วก็ <laughs> เพื่อนๆก็คงสงสัยนะครับว่าวันนี้นะครับทำไมคลิปสั้น Reels ลงอะไรไม่ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นที่ระบบนะครับใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆนะครับที่ลงไปแล้วนะครับหลายท่านนะครับก็บอกว่าลงไม่ได้แล้วก็ไปลบคลิปออกนะครับจริงๆนะครับ คลิปของเพื่อนไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าระบบนั้นยังไม่ประมวลผลขึ้นไป อยู่ในคลัง Reels ให้นะครับผมแล้วก็อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องตกใจใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวระบบก็คงจะกลับมาเป็นปกตินะครับคลิปที่เพื่อนลงไปนะครับถ้าลงไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับบางท่านตั้งแต่เช้าหลายชั่วโมงนะครับยังไม่ดันขึ้นมาหน้าฟีดนะครับ ยอดก็เป็นศูนย์ปกติอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับรอไปก่อนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับตรงนี้เป็นที่ระบบนะครับเป็นทุกคนไม่ได้เป็นแค่คนเดียวย้ำอีกทีนึง ตรงนี้เป็นวงกว้างนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยคลิปผมผิดใช่ไหมคลิปผมหนูผิดใช่ไหมเนี่ยลงมาแล้วไม่ขึ้นเลยหนูตัดสินใจลบออกแล้วตรงนี้นะครับผมบอกเลยยังไม่ต้องทำอะไรรอรอรอแล้วก็รออย่างเดียวใจเย็นๆนะครับ ส่วนใครนะครับก็พยายามไปอัปเดต Facebook เป็นเวอร์ชันใหม่ๆเรื่อยๆด้วยก็ได้นะครับล่าสุดผมก็เพิ่งไปอัปเดตมาแต่ว่าตอนนี้ผมลงไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังลงไม่ได้นะครับก็รอระบบประมวลผลอย่างเดียวนะครับใจเย็นๆนะครับ คลิปที่ลงไปนั้นไม่ได้ผิดกฎนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าหลายท่านนี่ลบออกนะครับ <laughs> ไม่ต้องลบออกนะครับรออย่างเดียวนะครับผมเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ